สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะ วันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ ที่แม่จิ๋มเอาอาหารเย็นนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไลฟ์นะคะ ปิดผลไม้นะคะตอนนี้นะคะแม่นิลดาหิวข้าวแล้วนะคะ ออกมากินไหมเร็ว กินข้าวเลย นี่นะคะ ข้าวนะคะ เอามาให้แม่นิลดาเร็วๆกินข้าวเลย ไปไหนไปไหนนั่นนั่น ไปไหน ไปไหนกินข้าวเร็ว จะมีขี้เลือนแล้วนะคะ คุณแม่ของเขานะคะ โอ้เปียกชุ่มไปเลยนะคะ ไปไหนคะ มากินข้าวเร็ว ไปแล้วนะคะนู่น นู่น ออกไปไหนนั่น กินข้าวเร็ว เอาข้าวมาส่งเนี่ย เร็วเร็วเร็วเอาข้าวมาส่งแล้วเร็ว กินข้าวไหม นี่แม่จิมเอาข้าวมาส่งนี่นะคะ เมื่อกี้นางออกจากลูกๆนะคะ ดูนะคะ เจ้าลำรวย มาเร็วมาเร็ว มากินเร็ว นี่นะคะ เป็น ข้าวนะคะ โอ้มีแต่เนื้อไก่เลยนะคะ นี่ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นนมนะคะเผื่อลูกๆนะคะ ออกมานะคะ ร่ำรวยออกมาแล้ว สงสัยเด็กๆจะเปียกด้วยนะคะ เปียกฝนด้วยนะคะ สงสัยคุณแม่จะหิวนะคะ โอ้เปียกไหมลูกนั่นเปียกพี่เปิ้ลดูลูกๆนะคะ เปียกค่ะแม่คะ ออกไปอีกออกไปอีกเอาออกไปอีกเอาออกไปอีก เดี๋ยวแม่เขาไม่กล้าเข้ามา นี่นะคะ แม่นินระดามากินเร็ว มากินข้าวเร็ว เร็วเร็ว มากินเร็ว จะขอดูเจ้าตัวเล็กก่อน <laughs> อือหือ เอออยากล้อกันใหญ่เลยนะจ๊ะเด็กๆแม่นิรดามากินข้าวแล้วนะคะเอากินเลยลูก กินเลยค่ะ นี่นะคะ นางไม่กลัวแม่จิมแล้วนะคะ นางเริ่มกินข้าวแล้วมากินข้าวเอากินเลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบกินเร็ว จะได้มีแรงเร็วกินเลยกินเลย ดูนะคะกินเลยกินเลยโอ้โห สงสัยนางจะหิวแล้วนะคะ ดูนะคะ กินจะได้มีแรงให้น้ำนมลูกโอ้พี่เปอร์ไปวางกระมังน้ำกินข้าวเลยลูกนี่นะคะ คุณแม่นิรดานะคะ แม่จิ๋มก็ยืนอยู่ปากโพรงนะคะ เด็กๆเปียกหมดเลยนะคะ เอ็นดูมากๆเลยนะคะแม่ๆขาดูนะคะ แม่ๆเขาทานข้าวนะคะ มาออกมามาโอ้เปียกเลยนะคะโอ้ชุ่มเลย <laughs> ไหนอีกตัว โอ้ นี่นี่นี่นมกินนมไหม นี่อยู่ตรงนี้ค่ะนม เปียกหมดเลยนะคะ โอ้สงสารจังเลยลูก โอ้ทำยังไงนี่ แม่เขาอยู่ตรงนี้นะคะไม่กล้าอุ้มนะคะ โอ้ยดูเปียกน่ะ ว่าแล้วเชียว น้ำไหลลงไปด้วยนะคะนู่นนะคะ มีร่องรอยการเปียกนะคะ ร่องรอยการเปียกลูกออกมาลูกเร็ว นี่นมนี่ มากินนมเร็ว โอ้โห กินนมแล้ว นี่นะคะเจ้า มั่งมี อ่ะกินเร็วเร็ว มากินเร็ว มากินเร็ว ไหนอยู่ไหนนี่นี่อยู่นี่ คุณแม่กินข้าวนะคะ ยังกินข้าวอยู่นะคะ โอ้นางคงหิวนะคะเพราะว่ากว่าแม่จิ๋มจะกลับนะคะก็3 ทุ่มนะคะ วันนี้มาถึงเพราะว่าค่ำมืดเลยนะคะแม่จิ๋มไปธุระมานะคะไม่ได้แวะมาหานางนะคะ ขึ้นไปเปิดกล้องก่อนเลยนะคะขึ้นไปเปิดกล้องก่อน <laughs> โอ้โหนี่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  นี่นมนี่นมกินนมลูก เห็นนมไหมนี่ เห็นนมไหมนี่ไหน โอ้ยเหมือนลูกแมวตกน้ำเลยค่ะแม่อ่ะกินไหมลูก กินเร็ว กินเร็วเร็วนั่นไงนม เออกินนมลูก เออ อ่ะกินเลยนี่ เร็วเร็ว เร็วเรียกเพื่อนมากินเร็ว เรียกเพื่อนมากินเร็ว โอ้โหดีเปียกปอนเลยนะคะตัวนี้ <laughs> โอ้ยหนาวแน่เลยวันนี้เอาไงเนาะ โอ้ยน่าเอ็นดูจริงๆเลยนะคะมีเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยเปียกนะคะแต่นี่เปียกนะคะดู ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยกินอิ่มนะคะ ดูท่าหลับนะคะ ดูน้องร่ำรวยนะคะแม่ขาไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้นเลยนะคะ ผมหลับอย่างเดียวครับผมหลับอย่างเดียว น้ำมันไหลมาตรงไหนเนี่ย น้ำไหลมาตรงไหนเนี่ยเปียกเจ้าหนูน้อยดูนะคะนู่น โอ้ยลูกแมวตกน้ำเลย มังมีมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว คุณแม่อิ่มไหมยัง คุณแม่กินอิ่มนะคะไปแล้วนะคะออกไปแล้วนะคะ กินหมดด้วยนะคะนู่นหมดเกลี้ยงเลยนะคะ โอ้โหนี่เกลี้ยงเลยนะคะที่ข้าวแม่จิ๋มเอามาให้เขานะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ กินเสร็จยืนจ้องมองแม่จิ๋มอยู่นะคะนี่ ขอดูลูกๆหน่อยนะคุณแม่ก็จะเปียกหน่อยนะคะจะเปียกข้าง ด้านหลังนะคะนี่ตรงกลางหลังไปหางนะคะคุณแม่เปียกนะคะ ลมพัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สังกะสีออกนะคะ <laughs> นี่ไข่แอ้งแม่งอยู่ตรงนี้นี่เจ้ามั่งมีนี่ มั่งมีอยู่ตรงนี้นี่ มั่งมีอยู่ตรงนี้นี่ จ้าเอ เด็กๆโอ้เปียกปอนหมดเลยค่ะ <laughs> ดูนะคะ เอามา มาเอ้ยลงมา นี่คนเก่งนี่คนรู้อะ มาเร็ว มาเร็ว อ่ะ มาลองดูสิมันคืออะไร ลองดูชิมันคืออะไรดูนะคะ <laughs> อะไรลูก ดูคุณแม่เขายืนจ้องแม่อยู่นะคะยืนจ้องแม่จิ๋มอยู่นะคะ โอ้โห <laughs> เข้าไปแล้วโอ้โหดูนอนกอดกันน่ารักจังๆน่ารักจังเลยลูก โอ้ยน่าเอ็นดูจังเลย ดูนะคะ หยอกล้อกันใหญ่เลยนะคะดูนะคะพี่น้อง โอ้ยหนูเปียกฝน หนูเปียกฝนเจ้าร่ำรวยไม่ค่อยเปียกนะคะกับอีกเชือกอีกตัวนี้นะคะนี่แต่สองตัวนั้นเปียกปอนเลยนะคะเจ้า มั่งมีนะคะเพราะว่าขนเขาเปียกนะคะ ขนเขาเปียกนี่ทางนี้เปียกหมดเลยนี่ ชุ่มเลยนะคะโอ้ยหนูโดนฝนใช่ไหมลูกนู่นข้างล่างก็เปียกนะคะ อยู่ด้านล่างนู้นก็เปียกนะคะเพราะว่าพื้นแฉะนะคะ ในคุณแม่โอ้ยืนจ้องแม่จิ๋มเลยนะคะ ไม่ทำอะไรค่ะไม่เอาลูกไปหรอกนะคะ มาขอชมหน่อยนะคะ เราเป็นมิตรกันนะแม่จิ๋มเอาข้าวมาส่งแล้วเนี่ย กินอิ่มแล้วใช่ไหม โอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้วนะคะ นี่เด็กๆ <laughs> มาโผล่อยู่ปากโพรงนะคะเพราะว่าข้างล่างสงสัยจะนอนไม่ได้แล้วนะคะแฉะ แฉะ เอายังไงคืนนี้นะจะนอนยังไงนี่ทางนี้ก็แฉะ โอ้ โอ้หนาวเลยลูกโอ้โหดูเขาสั่นไม่น่าดูจังเลยเจ้ามังมี มังมีโอ้โหดูเขาหยอกกันนะคะ โอ้โห โอ้ยหนาวหนาวดูสั่นเลย โอ้ย ไปหาผ้ามาให้น้อง โอ้ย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 ดูนะคะหยอกเล่นนะคะ หยอกล้อกันนะคะ โอ้ยจน หนาวสั่นเลยลูก โอ้ยน่าเอ็นดูจังเลย เดี๋ยวไปหาลัง หารังมาให้นอนนะ โอเคไหม เดี๋ยวไปหากระดาษลังมาลองให้นอนนะคะ โอ้ยดูนะคะน่าเอ็นดูที่สุดเลย ร่ำรวยไม่สนใจใครเลยนะคะ ผมนอนอย่างเดียวครับผมนอนอย่างเดียวดูนะคะเจ้าร่ำรวยนะคะนี่มั่งมี <laughs> มั่งมีเปียกปอนเลย ก็จะได้ยินเสียงอึ่งนะคะร้องเป็นระยะระยะนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องนะคะดูนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยลูกโอ้ย มั่งมีเปียกฝนนะคะดูขนเปียกเลยนะคะ โอ้โหน่าเอ็นดูจังลูก ดูนะคะ กอดกันเลยพี่น้อง <laughs> โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ แต่ร่ำรวยไม่สนใจใครเลยนะคะผมนอนอย่างเดียวครับนู่นนะคะ <laughs> ดูนะคะ ร่ำรวยเจ้าไม่สนใจอะไรเลยเนาะลูก ไหน เหมียวนะคะตาเปียวแหววนะ <laughs> ดูโอ้ยหนาวใช่ไหมลูกโอ้ยเขาสั่นหนาวเดี๋ยวไปหาผ้าห่มนะคะไปหากระดาษลังมาให้น้องๆนอนก่อนนะคะแม่ๆคะ อ่ะเพราะว่าสงสารนะคะเอ็นดูมากๆเลยเปียกฝนนะคะเปียกปอน หนาวใช่ไหมลูกโอ้ดูนะคะน่าเอ็นดูจริงๆเลย เดี๋ยวแม่จิมไปหากระดาษลังหาผ้ามาให้นอนก่อนลูก แม่จิมกลับมาอีกรอบนะคะ กอดกันกลมแล้วตอนนี้นะคะกอดกันกลมนี่กระดาษลังแม่จิมนะคะ นะคะจะเอามาให้เด็กๆนะคะ มีผ้าอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ จะเอามาให้เขานอนนะคะนอนในรัง ไม่รู้จะนอนให้หรือเปล่านะคะดู ตาเมียวๆนะคะ น่าเอ็นดูมากๆเลยนู่นทางนู้นเปียกหนักเลยนะคะอยู่ด้านล่างสุดนู่นนะคะ เปียกหนักเลยนะคะโอ้ยร่ำรวย มั่งมีโอ้ยหนาวใช่ไหมลูกโอ้ นี่แม่จิมเอาลังมาให้นอนแล้วแม่จิมเอารังมาให้นอนแล้วลูก ดูนะคะ เด็กน้อย เดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้แม่เขานี่มายืนจ้องแล้วนะคะ เห็นแม่จิมถือ ลังมานางคงคิดว่าแม่จิมจะมาเอาลูกนางไปอีกหรือเปล่านะคะไม่ได้เอาไปเอานะคะเดี๋ยวแม่จิมจะให้ลูกๆนะคะนอนอยู่ในรังนะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ ดูนะคะน่าดูที่สุดเลยค่ะ โอ้ หนาวสั่นเลยเด็กๆทำยังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวแม่จิ๋มจะหาวิธีก่อนนะคะแม่ๆค่ะเพราะว่ากระดาษลังนะคะแม่จิ๋มก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้เด็กๆนอนยังไงเนาะนี่นะคะ จะได้ไม่เปียกนะคะ โอ้โหเด็กๆหนาวเหน็บเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวหาวิธีก่อนนะคะแม่ๆค่ะ อ่ะทำนะคะที่หลบฝนนะคะให้ลูกๆทั้ง5ตัวนะคะ ชั่วคราวนะคะตอนนี้ผ้ายางนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะแม่จิ๋มก็จะใส่ลังไว้นะคะเดี๋ยวคิดว่าแม่นิลดานะคะ นางคงจะเอาลูกนะคะมาอยู่ในลังนะคะกระดาษลังที่แม่จิ๋มปูไว้ให้นะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็น สังกะสีนะคะสังกะสีบางนะคะ <laughs> เด็กๆโอ้ยน่าเอ็นดูมากลูกดูนะคะ นี่มานอนทางนี้นะจ๊ะเด็กๆนี่ปูไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ ปูไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณแม่นิลดาไหนเนาะ ไปไหนแล้วโอ้นี่คุณแม่นิลดายังยืนจ้องอยู่นะคะ มาจ้าแม่จ๋ามาเร็ว ดู <laughs> น่ารักจริงๆ ดูนะคะเจ้าร่ำรวยนะคะหลับปุ๋ยเลยนะคะไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้นใครจะอยู่ใครจะไปผมจะหลับอย่างเดียวครับ โอ้โหไปหลับนี่พี่แม่จิ๋มนี่ปูไว้ให้แล้วนี่ทางนี้นะคะ เดี๋ยวคิดว่าเขาคงจะเข้าไปอยู่เพราะว่าข้างในมันแฉะนะคะข้างในพื้นข้างในแฉะเลยนะคะ ดูร่ำรวยนอนโอ้หนาวหนาวหนาวโอ้ยสงสารมากเดี๋ยวแม่จะเข้ามาแล้วลูก เดี๋ยวแม่จิ๋มนะคะก็ขอพักความน่ารักนะคะของเจ้าตูบน้อยไว้เพียงเท่านี้นะคะ น่าสงสารน่าเอ็นดูมากๆเลยค่ะแม่ดูนอน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ